เป็นหยังล่ะยาย
เอากอยตั๊ว
เอากอย
คือจะเอากอย ฝนตกดีก็เอากอย
เออ มันคือแมงตัวนั้น
อันหัวเก่ามันเลยบุญ แต่ว่าเก่าได้อยู่
ฝานแล้วเฮ็ดจั่งใดบัด
ฝานแล้วก็ไปแช่ล้างดีๆ แช่น้ำเกลือตั๊ว
แช่เบิดหัวนี่ติ
บ่แล้ว ไปล้างแล้วก็ไปฝานเป็นแผ่นตั๊วบัด
ติ ฝานเป็นแผ่น
เออ แล้วก็ไปแช่น้ำเกลือไว้ตั๊วบัด แช่น้ำเกลือไว้แล้วก็มาล้างออกอีก ให้เขาเรียกว่า
ล้าง แช่จักคืนบัด
สามคืน
ล้างซุคืนบ่ ล้างซุมื้อบ่
น้ำเกลือบ่ได้ล้างนี่ล่ะ
น้ำเกลือจักคืน
สามคืน
เอิ้นน้ำหยัง
เอิ้นน้ำหึม
เอิ้นน้ำหึม สามคืน
มันก็เอาออกมาอีกสามคืน ล้างมื้อเช้าแลงอีกบัดนี้
อันออกจากน้ำเกลือแล้วล้างซุมื้อ
ล้างเช้าล้างแลง
ล้างเช้าล้างแลง
เสร็จแล้วก็ใส่ด่างเขียวจ้ะ น้ำสุดท้ายหลายมื้อมาก ใส่ด่างเขียวแล้วก็ล้างดีๆ แล้วก็เอาเขียงเอาหยังเต็งไว้ให้น้ำมันไหลออกจ้ะ
คันเฮ็ดบ่จืดมันเป็นได้บัด
เมาตายแล้ว
เมาตายฮากเลยติ วินติ
โอ้ เฮ็ดบ่จืด จั่งว่าบ่กล้าซื้อกินละ เอามาเฮ็ด
ได้เฮ็ดกินติ
ซื้อเขากินบ่แน่ใจ
ว่าล้างตัวนี้
บ่ หัวก็ฝานเปียกออก
ก็ฝานเปียกออก